เอาเลยครับผมในคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาอัปเดตนะครับเรื่องราวใหม่ๆประจำวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับของ Ragnarok Origin Global กันครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกัน ต้องบอกเลยนะครับในวันนี้เนี่ยเอาใจสายแฟชั่นสุดๆนะครับเพราะว่ามีเข้ามาถึงด้วยกัน 2 หัวข้อใหญ่ครับผมหัวข้อแรกก็คือการเปิดตู้ Wishing นั่นเองนะครับผมตู้ Wishing รอบนี้นะครับมาในชื่อของ Rhyme of Violet นั่นเองนะครับเป็นธีมแบบเกาหลีเกาหลีเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชุดนี้เนี่ยจะเจ๋งหรือเปล่านะครับผมมาเริ่มกันที่ส่วนหัวก่อนเลยนะครับส่วนหัวนะครับ Butterfly Dance นะครับผมตัวนี้จะเพิ่ม Strength Index อย่างละ 2 นั่นเองนะครับ แล้วก็มี P Damage 3% M Damage 3% และมี Healing Receive 5% แถมยังโดนคนเนี่ยเบาลง 5% ด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ถือว่าโอเคมากๆในส่วนหัวเลยนะครับ ใครที่อยากรับพิวแรงๆ และโดนคนเบาๆเนี่ย ก็สามารถที่จะ ใช้ตัวนี้ได้นะครับ ส่วนหลังอีกอันนึงที่ผมมองว่าเจ๋งเหมือนกันครับ Ethereal Dream นะฮะ ตัวนี้จะเพิ่มน้ำหนัก 500 นะฮะ แล้วก็ได้รับ damage จากขนาดกลางเนี่ยเบาลง 5% นะครับ แล้วก็ตีขนาดกลางเนี่ยแรงขึ้น 5% ด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการต้านสถานะผิดปกติทั้งหมดเนี่ย 5% นะครับ ก็ น่าสนใจถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็แอบดีตรงที่ว่ามัน boost damage ต่อขนาดกลางได้ด้วยทั้งๆที่เป็นส่วนหลังนะ นะครับ แล้วก็ตัวปากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Strength Index อย่างละ 3 แล้วก็ลด cooldown 2% Attack Speed 2% นะครับ ตัวนี้ก็มองว่ายังสู้พวกเหมียวเหมียวไปไม่ได้นะครับผมแล้วก็ตัวชุดนะครับ Prime of Violet นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม P กับ M Attack นะครับ อย่างละ 3% แล้วก็เจาะเกราะเวทเจาะเกราะกายอย่างละ 2% All Stat 2 นะครับ แล้วก็เวลาโจมตีเนี่ยมีโอกาส 3% ที่จะทำให้ damage ครั้งต่อไปเนี่ยแรงขึ้น 5% 3 วินะครับ cooldown 12 วิ อันนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่เพราะว่ามัน3วิอ่ะแล้วก็อาจจะติด cooldown อีกประมาณ 9 วิก็มีโอกาสที่จะแรงขึ้นอีก อันนี้ก็ต้องลอง test DPS กันดูนะครับผมก็ชุดนี้จริงๆมันก็ไม่ได้แบบว่าเจาะจงว่าเหมาะกับอาชีพอะไรเนาะผมว่าทุกอาชีพมันก็ใส่ได้หมดนะครับ มันดูครอบคลุมอยู่นะ อันนี้ใครที่ยังไม่มีชุดไหนเลยก็ถือว่าน่าสนใจนะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดเจ้าชุดนี้เนี่ยใน live stream ละกันนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเกลือหรือเปล่านะฮะโอเคฮะก็หลังจากตู้ Wishing ผ่านไปนะครับ วันนี้ยังไม่หมดครับ สายแฟชั่นครับ เข้ามาที่ RO Shop ครับ แล้วก็ตรงที่ผมนั่งบังอยู่นะฮะ ข้างล่าง Recharge ตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า Festival Gift ครับ เพื่อนๆคลิกมาเลยนะครับ จะมีกล่องหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ มีทั้งหมด 5 กล่องด้วยกันนะฮะ กล่องแรกนะครับจะเป็นกล่อง Shark Hat นะครับผม กล่องละ 30 แมวครับซื้อได้ 50 ครั้งนะซึ่งในกล่องนี้เนี่ยก็จะมีหมวกฉลาม Shark Hat อยู่ครับแล้วก็จะมีของอื่นๆที่เป็นของเกลือนะจริงๆมันก็ไม่เกลือหรอกมันก็เอาไปเติบโตตัวละครได้ฮะพวกตั๋ว gacha บ้างพวกขนนกบ้างพวกออฟแมวบ้างนะฮะเปิดครบ 50 ครั้งเนี่ยก็จะได้ Shark Hat อย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณโชคดีคุณอาจจะได้ก่อน 50 ครั้งนั่นเองนะครับผมอันที่2เนี่ยจะเป็น Seashell Teeter นะฮะอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะอันนี้ก็ กล่องละ 30 แมวนะครับซื้อได้ 50 ครั้งเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะมีโอกาสได้เป็น Shell Rip Accessory นะครับที่เหลือก็เป็นของคล้ายๆกับกล่องแรกเลยนะครับผมอันนี้ก็ถ้าการันตีเนี่ยก็อยู่ที่ชุดละ 1,500 แมวนั่นเองเนาะต่อไปเนี่ยจะเป็นกล่องที่ราคา 40 แมวนะครับผมกล่องที่ราคา 40 แมวกล่องแรกเนี่ยก็จะเป็น Seashell Earring นะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสได้พวก rare card ด้วยอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยการันตีอยู่ที่ 2,000 แมวนะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็ 2,000 แมวเหมือนกันอันนี้จะเป็น Dreamy Frappuccino เป็นส่วนหลังนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ของต่างๆตรงนี้เลยนะฮะการันตี 2,000 แมวเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นกล่องที่ราคา 50 แมวครับผมกล่อง 50 แมวตรงนี้นะครับผม ต้องใช้การันตีเนี่ย60 ครั้งนะกล่องนี้ถ้าจะการันตีเนี่ยอยู่ที่ 3,000 แมวครับมีโอกาสได้เป็นสัตว์ขี่เลย Bunny Lantern นั่นเองแล้วก็ของอื่นๆนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับว่าไอ้5กล่องนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากกันที่ Shark Hat ก่อนแล้วกันนะฮะ Shark Hat เข้ามาดูเลยปั๊บเลื่อนลงมาปึ๊บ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  เดี๋ยวหาก่อนนะฮะ Shark Hat Shark Hat เอ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อนนี่ Shark Hat นี่ฮะเป็นฉลามนั้นชอบงับคุณนะฮะ <laughs> โอเคนะอันนี้จะเป็น Strength 2 AG 2แล้วก็ Water Damage Reduction 5% นะคือมันไม่ได้ดีมากแต่ถ้าเอามาสะสมน่ารักน่ารักเนี่ยก็โอเคนะก็น่ารักก็สามารถใส่ได้นะครับผม ต่อมานะครับผมน่าจะเป็นส่วนหน้านะครับส่วนหน้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ เป็นต่างหูนะครับ Seashell Earring นะฮะตัวนี้จะมีการเพิ่ม Attack Speed 1% แล้วก็ Max เลือด 3% นะครับแล้วก็เจาะเกราะอีก 2% นะส่วนหน้าก็ถือว่าพอได้อยู่พอได้อยู่เผื่อใครที่แบบหาเลือดหาอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆส่วนหน้าเนี่ยมันมีอันที่มันได้เลือด 5% ด้วยนะ อาจจะเอามาใส่แบบสวยๆก็ได้นะครับส่วนปากล่ะส่วนปากนะครับผมก็จะเป็นตัว เดี๋ยวนะหาก่อนนะฮะนี่ฮะที่เป็นเปลือกหอยแบบนี้เลยสีม่วงนะฮะอันนี้จะมีการเพิ่ม all stat เลย2แล้วก็น้ำหนัก100ทำ damage ต่อเผ่าปลาแรงขึ้น 3% แล้วก็โดนเผ่าปลาเบาลง 3% นั่นเองนะครับผมก็ โดยรวมแล้วก็เฉยๆนะในส่วนปากนะครับแล้วก็หลังครับหลังเนี่ยจะเป็นตัว Frappuccino แบบนี้เลยนะฮะตัวนี้จะเพิ่ม Strength Index อย่างละ 3 แล้วก็ P Damage กับ M Damage อย่างละ 1% นะครับก็โดยรวม 4 ชิ้นนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นของที่แบบเน้นความน่ารักมากกว่าเนาะไม่ได้แบบว่าเน้นความเก่งสักเท่าไหร่ถ้าเกิดใครเป็นสายแฟชั่นอยากจะเก็บ 4 ชิ้นนี้นะครับหมวกหน้าปากหลังเนี่ยก็สามารถที่จะไปเปิดไข่ได้นั่นเองนะครับผมแต่มีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือสัตว์ขี่นั่นเองนะฮะสัตว์ขี่จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะนี่ Bunny Lantern นะฮะถ้าขี่แปลกๆหน้าน้องหลอนๆอยู่นะ <laughs> อันนี้นะครับจะเป็นสัตว์ขี่นะครับที่เพิ่ม P Attack แล้วก็ M Attack เนี่ยอย่างละ 1.5 ครับแล้วก็วิทบวก 4 นั่นเองนะครับมี trick preview ให้ดูด้วยนะฮะนี่ตีลังกามเลยนะแล้วก็กระต่ายทำแบลนะฮะแต่น้องตาดูน่ากลัวอยู่นิดนึงนะ เอาละมีการเกาหูด้วยนิดนึง แล้วก็กลับไปขี่นะเข้ากับชุดเหลืองอยู่นะ <laughs> อ่ะโอเคก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดเจ้าตัว Bunny Lantern ให้ดูแล้วกันนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่านะคือการันตีเนี่ยมันอยู่ที่ 3,000 แมวผมมี 4,000 แมวนะครับซึ่ง ขอแบบไม่การันตีได้ไหมเดี๋ยวเราลองซื้อแล้วกันนะครับผมไป กดโบะโอ้มันซื้อทีละหนึ่งอย่างนี้เลยเหรอ กดใช้โอ้โหซันชัยกีวี แอบซื้อยากเหมือนกันนะเนี่ยซื้อได้ทีละหนึ่งนะฮะเนี่ย ต้องเลื่อนคอยเลื่อนมาซื้อตลอดเลยอ่ะซื้อ3และซุปเปอร์คุกกี้นะครับผมไปต่อโป๊ะ โอ้โหนี่ถ้า มันซื้อแบบเยอะๆได้ไหมเนี่ยทีเดียวเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะฮะเหมือนจะไม่ได้นะพอผมกดซื้อปั๊บเนี่ยมันก็เด้งมา1เลยมันไม่ถามเลยว่าจะเอากี่อัน ซื้อ1กด1อ่ะโอเคไม่เป็นไรถือว่าทำให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะฮะโป๊ะ8ครั้งละ เผื่อมันจะออกก่อนมันอยากให้เราลุ้นทีละครั้งแน่ๆนะฮะมันไม่อยากให้เราแบบซื้อเหมาการันตีอ่ะใช่ไหมโป๊ะโป๊ะ มาโป๊ะโป๊ะ12 13ครั้งแล้วนะฮะ ต้องมานั่งเลื่อนอย่างนี้นะฮะโอเค มาระบากให้คนดูดูกันนะครับว่าเราจะได้ตอนกี่ครั้ง แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครเปิดเลยนะ มาดิปึ๊บปึ๊บ ต้องมานั่งซื้อทีละครั้งหรือว่ามันมีวิธีแต่ผมไม่รู้วะ ใครรู้ก็บอกผมทีนะฮะโอเค ต้องคอยเลื่อนตลอดด้วยนะครับประเด็นปั๊บ มาแล้วฮะจะครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ เหรียญแมวก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะฮะโบ๊ะโบ๊ะ โป๊ะปะ ปะปึ๊บ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะฮะโอเคครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ได้ Sunshine Kiwi มาเยอะอยู่นะถือว่าโอเคนะ Sunshine Kiwi นี่ผมต้องใช้อยู่แล้วนะครับ ตัวสิวนะฮะ Sunshine Kiwi ไป ปึ๊บกี่ครั้งแล้วเนี่ย36ครั้งแล้วนะครับผมไปต่อโป๊ะ ไปต่อโป๊ะ มาหน่อยเพื่อนมาก่อนได้ไหม ออกก่อนการันตีหน่อยเกม40ครั้งแล้วนะฮะเหลืออีก20ครั้งครับผม20ครั้งก็คือประมาณ 1,000 แมวนะฮะโอเค ออกเรื่อยๆมาต่อ โอเคฮึบ 15 ครั้งสุดท้ายครับ เฮ้ย จะไม่มาก่อนจริงๆเหรอ Bunny Lantern จึ๊บจึ๊บ จึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเหลือ8ครั้งแล้วนะ ไม่มาก่อนจริงๆเหรอเพื่อน เอาหน่อย เอาหน่อย ฮึบฮึบ ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ และ โอ้โห ครั้งสุดท้ายครับ กดซื้อไปเลยครับผม และกดใช้ฮะ นี่ฮะ ได้มาแล้วครับผม Bunny Lantern นะครับผม โดยการการันตีนะครับผม โอเค ผมอยากได้แค่สัตว์ขี่เนี่ยแหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดใช้งานกันดูนะฮะ เปิดใช้ปั๊บนี่พลังเพิ่มมาตรงนี้ผมเลเวล9พอดีนะครับได้ลด global cooldown ด้วย ไหนลองดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ไปขี่ โอ้โหลอยได้เลยนะฮะ ถ้าขี่แอบแปลกๆ แต่อารมณ์เหมือนแบบม้าหมุนอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เหมือนม้าหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่จริงๆ ถ้าเปลี่ยนท่านั่งเป็นนั่งข้างๆ จะน่ารักกว่านี้ <laughs> แต่ก็แบบนี้ก็ได้ฮะ อ่ะ ลองดูนะฮะ โอเคฮะ ก็นี่เลยน้องกระต่ายบินนะครับผม เดี๋ยวต้องทำสูตรตีบวกน้องกระต่ายบินแล้วล่ะนะครับผม อ่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเปิดนะครับผมอยากจะเติมเงินนะครับก็สามารถติดต่อไปที่ Pay to Win ได้นั่นเองนะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมยังไงก็หวังว่าจะเป็นข่าวสารเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว Ragnarok Origin นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ